ว่าวใหม่ครับสามเมตร ติดไฟ สามเมตรนะครับตัวนี้เหรียญล่มกลางๆนะครับก็ได้ครับ อีกบ่แข็งแห้งนะครับ เทื่อแรกว่าจะเฮ็ดไปแข่งบุรีรัมย์นะครับตัวนี้พอดีว่ามันหลายตัวโพดนะครับ ก็เลยเลือกตัว ไปวาดนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งใจว่าสิติดไฟ รอบวาล์วนะครับแล้วก็สิติดไฟผุสามสาม สามผุนะครับแต่ไฟผุก็ยังบ่ได้ติดนะครับพี่น้องก็คือ บ่ทันนะครับฝ่าวนะครับ อ่ะอีกตัวนึงครับ เอาไฟไฟบ่ได้ติดบ่นั่น โอ้ สามเมตรนะครับตัวนั้น สามเมตรนะครับ ครับ พอวัดสั้นได้บ่ตัวนี้
ได้อยู่
ฮะ
สั้นอยู่
ใช้ตัวร่องดึงหน่อยมึง อยากกินสายดีนังสร้างมัน อยากกินสายนะครับพี่น้อง <laughs> ไปทั้งนักหัวครับยินหนึ่ง <laughs> แบกขั้นใหญ่หัวนะครับ ครับแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาไว้ดันลมนะครับเดี๋ยวเราคอยปรับนะครับถ้าจะใส่ขั้นสองเมตรนะครับ อยากนักหัวครับนิดนึงครับ พอแบกขั้นใหญ่ครับสองเมตรยี่สิบ เอาอีกนะโจจังหน่อย เดี๋ยวจะเรียนตัวนั้นให้มึง คุณครับตรงเสียต่ำพระพิฆเนศครับ สามเมตร นี่ครับ ที่เก็บ นักหัวครับพี่น้องครับ นี่ครับประการวาวนักหัวนะครับจะเอียงไปนิดๆนะครับ อย่างจะหมุนนะครับ <laughs> หมุนนี่ก็เป็นอาการที่นักหัวนะครับหมุนหมุนบ่ทีนะครับถ้าหมุนทีนี่คือว่าบ่พอหัวนะครับ พอละละโจเข้ามา ไหวบ่ ผูกคุณก็ได้ปะผูกลุ่มปะ จำได้ มึงมาเขาอ่านนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันมื้อหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ